สวัสดีค่ะ ท่านผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา คุณครูและบุคลากรทางการศึกษาที่รักทุกท่าน วันนี้เป็นโอกาสดีนะคะ ที่สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ได้มีโอกาสมาประชาสัมพันธ์ เกี่ยวข้องกับข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเราจะบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะ อยากจะเรียนทุกท่านว่าสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา เรามีหน้าที่ในเรื่องของการดูแลมาตรฐานคุณวุฒิของวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษา พิทักษ์และยกย่องครูที่ทำหน้าที่เป็นครูที่ดีนะคะ และก็ยกย่องเชิดชูเกียรติคุณครูทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษา ทีนี้วันนี้เนี่ยนะคะ เรามาพูดคุยกันถึงการออกใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูตามข้อบังคับ ว่าด้วยใบอนุญาตประกอบวิชาชีพพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาปีหน้าเป็นต้นไปนะคะ อยากจะเรียนว่าในข้อบังคับนี้นะคะ เราได้มีประเภทของใบอนุญาตเนี่ย ก็คือใบอนุญาตประเภทที่หนึ่ง ก็คือเราเรียกว่าเป็นใบอนุญาตของวิชาชีพครูนะคะ ใบอนุญาตที่สอง เราเรียกว่าเป็นใบอนุญาตของผู้บริหารสถานศึกษา ใบอนุญาตประเภทที่สาม ก็คือใบอนุญาตสำหรับผู้บริหารการศึกษา แล้วก็ใบอนุญาตที่ประเภทที่สี่ ก็คือใบอนุญาตของศึกษานิเทศนะคะ ซึ่งเราเรียกว่าเป็นสี่ประเภทที่อยู่ในข้อบังคับที่ที่จะบังคับใช้นะคะ ซึ่งก็จะเหมือนเดิมจากข้อบังคับเดิมที่ผ่านมานะคะ แต่วันนี้เนี่ยทางสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาเนี่ยจะมาเล่าถึงการรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพของกลุ่มประเภทครูนะคะ อยากจะเรียนว่าเรามีการปรับของกลุ่มวิชาชีพครูเนี่ยมากนะคะ กลุ่มอื่นๆแทบจะไม่ได้ปรับอะไรเลยนะคะ แต่สำหรับของกลุ่มครูเนี่ยนะคะ ก็คือประการแรกก็คือว่าคนที่จะเข้าสู่วิชาชีพครูนั้นได้เนี่ยนะคะ จะต้องสำเร็จการศึกษานะคะ สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยที่สำนักงานคุรุสภารับรองหลักสูตรนะคะ นั่นหมายความว่าเราเรียกว่ามีคุณวุฒิปริญญาทางการศึกษานะคะ สำหรับกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งไม่ว่าจะเป็นครูเอกชนหรือว่าคุณครูคุณครูที่มาจากต่างประเทศนะคะ เราเรียกว่ามีคุณวุฒิปริญญาทางการศึกษา หรือเทียบเท่าหรือคุณวุฒิอื่นที่คุรุสภารับรองนะคะ เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะนิสิตนักศึกษาที่จบการศึกษาจากสถาบันอุดมศึกษาที่คุรุสภารับรองปริญญานะคะ ก็สามารถที่จะได้รับใบอนุญาตปฏิบัติหน้าที่ครู นะคะ เมื่อเมื่อทุกเมื่อทุกคนสำเร็จการศึกษาเนี่ยทุกคนจะได้รับใบอนุญาตปฏิบัติหน้าที่ครู ซึ่งในข้อบังคับเราเรียกว่าเป็นเป็น provisional teaching license นะคะ หรือภาษาที่เราเรียกกันก็คือ P license นะคะ ซึ่ง P license ตรงนี้เนี่ยก็คือจะมีอายุ สอง ปีนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่าต้องสอบไหม ไม่ต้องสอบ ถ้าคนที่ผ่านผ่านการเรียนในระดับปริญญาตรี ในสถาบันการศึกษาที่คุรุสภารับรองเนี่ยก็จะได้ตัว provisional teaching license หรือ P license นี้ไปปฏิบัติหน้าที่ครูในสถานศึกษา และสามารถนำไปสอบบรรจุได้ค่ะ ส่วนเมื่อท่านได้ใบ P license แล้วนะคะ ถ้าถ้าถ้าท่านผ่านการทดสอบนะคะ และประเมินสมรรถนะทางวิชาชีพครู เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็น สี่ วิชา ตอนนี้จะเหลือ สอง วิชานะคะ เราเรียกว่าเป็นวิชาครู และวิชาที่สอนหรือวิชาเอกนะคะ เพราะฉะนั้นทุกท่านก็คงจะต้อง P license จะเปลี่ยนไปเป็น B license นะคะ ซึ่ง B license เนี่ยภาษาไทยเราใช้ชื่อว่าเป็นใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูชั้นต้นนะคะ ซึ่งใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูชั้นต้นตรงนี้เราเรียกว่าเป็น Basic Teaching License หรือ B License นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือมีอายุ ห้า ปีนะคะ เพราะฉะนั้นคนจะได้ตัว B License จะต้องผ่านการสอบ สอง วิชานะคะ ก็คือวิชาครูกับวิชาที่สอนหรือวิชาเอกนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็คือผ่านเกณฑ์การประเมินระดับคุณภาพตามที่คุรุสภากำหนด หรือมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู หรือมีวิทยาฐานะแต่งตั้งในระดับชำนาญการก่อนวันที่ที่ข้อบังคับนั้นใช้ก็หมายความว่าข้อบังคนที่ถือใบอนุญาตแบบเก่าเนี่ยนะคะก็ถ้าใบหมดอายุก็จะเข้าสู่การเข้าเข้าลู่ของการรับใบอนุญาตตามข้อบังคับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ถ้าใครอยู่ในชำนาญการก็จะได้รับใบอนุญาตที่เราเรียกว่าเป็นใบอนุญาตวิชาชีพครูชั้นสูงนะคะ หรือที่เราเรียกว่าเป็น Advanced Teaching License หรือ A License ซึ่ง A License จะมีอายุ เจ็ด ปีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเล่าคอนเซปต์ให้ฟังสั้นๆนะคะ ทีนี้เติมเต็มอีกนิดนึงว่าสำหรับน้องๆที่อยู่ในสถาบันอุดมศึกษานะคะ น้องๆที่อยู่ในสถาบันอุดมศึกษาแล้วหลักสูตรได้รับการรับรองปริญญานะคะ น้องๆสามารถสามารถที่จะสอบตัว Basic License ได้เลยตั้งแต่เรียนในชั้นปีที่สามนะคะ และชั้นปีที่สี่ ถ้าน้องๆได้ผ่านการสอบ สอง วิชานะคะ ในตั้งแต่เป็นเป็นนิสิตนักศึกษาในปีที่สาม และปีที่สี่ แล้วเนี่ย น้องๆไม่ต้องรับ P License ค่ะ น้องๆจะรับตัว Basic License เลยนะคะ ซึ่ง Basic License ตรงนี้ก็คือมีอายุ ห้า ปี ถือว่าการสอบเนี่ยก็จะมีรอบเดียวเพื่อที่จะรับ Basic Teaching License เท่านั้นนะคะ สำหรับขั้นตอนการยื่นคำขอใบรับขอรับใบอนุญาตปฏิบัติหน้าที่ครู หรือที่เราเรียกว่า P License ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ผู้ยื่นคำขอเนี่ยก็จะยื่นคำขอรับใบอนุญาตปฏิบัติหน้าที่ครูผ่าน ระบบอิเล็กทรอนิกส์พร้อมแนบเอกสารหลักฐานและชำระค่าธรรมเนียมนะคะ ตรงนี้หลักฐานรายละเอียดหลักฐานเนี่ยนะคะก็จะอยู่ในในในประกาศของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภานะคะ ตรงนี้ขออนุญาตพูดสั้นๆนะคะว่าเมื่อยื่นหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะตรวจสอบรายชื่อผู้สำเร็จการศึกษา และหลักสูตรที่ที่สำนักงานเลขาธิการคุรุสภารับรอง ตรงนี้ขออนุญาตยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า P-License เนี่ยนะคะ น้องๆที่เรียนในสถาบันอุดมศึกษาที่คุรุสภารับรองปริญญาทุกคนจะได้รับ P-License ทุกคนนะคะ และเมื่อผ่านการตรวจสอบแล้วเจ้าหน้าเมื่อเมื่อส่งข้อมูลเข้ามาในระบบแล้ว เจ้าหน้าที่ตรวจสอบคุณสมบัติผ่านนะคะ เมื่อคุณสมบัติผ่านเนี่ยทางสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาโดยสำนักทะเบียนนะคะ ก็จะเสนอคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ แล้วก็พิจารณาอนุมัติการออกใบอนุญาตให้ P-License ให้เลยนะคะ เมื่ออนุมัติแล้วเนี่ยนะคะ ก็เสนอกรรมการคุรุสภารับทราบ แล้วก็พิมพ์ใบสามน้องๆสามารถที่จะพิมพ์ใบอนุญาตอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบ e-service นะคะ แล้วคุรุสภาก็จะทำการประกาศรายชื่อ ผู้ที่อนุมัติผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภานะคะ ที่จะเพิ่มเติมใน P-License นะคะ ก็คือน้องๆที่ที่ที่สอบสี่วิชาไม่ผ่านนะคะ หรือหรือคนที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วในรุ่นที่สอบสี่วิชาครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองไม่ผ่าน ถ้าครั้งที่สองในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ธันวาที่ผ่านมา ถ้าน้องๆสอบไม่ผ่านน้องๆไม่ต้องกังวลนะคะ น้องๆก็สามารถที่จะยื่นขอ P-License เพื่อที่จะไปสอบบรรจุ แล้วก็ไปทำงานในสถานศึกษาได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนของการยื่นขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู Basic License นะคะ เมื่อน้องๆที่ได้รับ P-License ไปแล้วนะคะ น้องๆได้รับ P-License น้องๆก็จะมีอายุของ P-License นั้น สอง ปีนะคะ สอง ปีเนี่ยภายใน สอง ปี น้องไปสอบบรรจุเป็นคุณครูได้นะคะ หรือทำงานในโรงเรียนเอกชนหรือที่ต่างๆได้ แล้วน้องๆก็จะต้องภายใน สอง ปี น้องๆจะต้องสอบ สอง วิชา คำว่า สอง วิชาในที่นี้ก็หมายถึงวิชาครูกับวิชาเอกหรือวิชาที่สอนนะคะ ตรงนี้อยากจะเรียนว่าน้องๆที่ที่ที่สอบแล้วเนี่ยนะคะ ภายใน สอง ปีพอน้องๆผ่าน น้องๆก็จะได้ตัว Basic License ซึ่งคนที่จะได้ Basic License นั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าอยู่ในตำแหน่งครูผู้ช่วย ถ้าน้องยังไม่ผ่านได้ Basic License น้องก็จะไม่ได้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูผู้ช่วย เพราะฉะนั้นภายใน สอง ปี น้องๆจะต้องสอบ P Basic License ให้ได้ วิชาที่เราเราเราลดลงมาเนี่ยจากสี่วิชาตอนนี้เหลือเพียงสองวิชานะคะ แต่ว่ามีเงื่อนไขพิเศษอยู่อีกนะคะ ก็คือน้องๆที่เรียนในในสถาบันอุดมศึกษาที่เป็นรหัส หกสอง ถึง หกห้า น้องๆจะสอบเพียงหนึ่งรายวิชาเท่านั้นนะคะ ก็คือวิชาครู ส่วนวิชาเอกเนี่ย ก็คือน้องๆไม่ต้องสอบ เราจะเริ่มสอบในน้องๆที่สำเร็จที่ที่เริ่มศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาที่คุรุสภารับรองเนี่ยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปค่ะค่ะ กระบวนการต่างๆก็จะคล้ายๆกันก็คือนำข้อมูลเข้าสู่ระบบนะคะ แล้วก็ ผ่านกรรมการกมวนะคะ กมวก็ผ่านกรรมการคุรุสภา แล้วก็น้องๆสามารถที่จะปริ้นตัว Basic License นะคะ ได้เลย แล้วคุรุสภาก็จะมีการประกาศรายชื่อผ่านเว็บไซต์ของคุรุสภาค่ะ นะคะ ส่วน A License A License ตรงนี้ B License เมื่อกี้ก็คือมีอายุ ห้า ปี ส่วน A License เนี่ย เมื่อเมื่อน้องๆถือใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูนะคะ ที่เป็น Basic License ที่มีอายุ ห้า ปีนะคะ น้องๆ อาจจะพอครบ ห้า ปีแล้วน้องๆก็ยื่นขอ A License เพราะฉะนั้นพอขอ A License เนี่ยน้องๆหรือคุณครูท่านใดที่อยู่ในระดับครูชำนาญการนะคะ ก็ทางสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาก็จะปรับใบอนุญาตของท่านเนี่ยให้เป็น A Teaching License ได้เลยค่ะ สำหรับคุณครูเอกชนเติมนิดนึงนะคะว่าสำหรับคุณครูเอกชนตอนนี้ทางสำนักงานเลขาธิการคุรุสภากำลังปรึกษาหารืออยู่กับสช.ว่าจะให้คุณครูเอกชนเนี่ยได้รับทั้ง Basic License แล้วก็ Advanced License ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ รอฟังข้อมูลของครูเอกชนต่อไปนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ ก็เป็นการมาพูดคุยในเชิงของภาพสรุปว่าข้อบังคับตัวใหม่ที่เกี่ยวข้องกับการขอใบรับขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูที่เป็นไปตามข้อบังคับตัวใหม่ วันนี้เป็นเฉพาะกลุ่มครูนะคะที่ที่พูดถึงนะคะ แล้วก็อยากจะให้คุณครูทุกท่านนะคะ หรือผู้หรือนิสิตนักศึกษาที่เกี่ยวข้องตลอดจนอาจารย์ในสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยได้อ่านข้อบังคับฉบับเต็มนะคะ เพื่อที่จะดูว่ารายละเอียดที่อยู่ในข้อบังคับเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็หากมีข้อสงสัยต่างๆเนี่ยทางสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาก็รับที่จะ ให้คำปรึกษาในทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับข้อบังคับตัวใหม่ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ